สวัสดีค่ะมามาคนนี้ค่ะ วันนี้เราพามาดูหมู่บ้าน PMY นะคะ ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ ก็เป็นสภาพบ้านก่อน รีโนเวทนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ ขนาด 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องโถงใหญ่มากนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบพื้นเป็นพื้นไม้ปาเก้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงรีโนเวทแปลงโฉมบ้านกันใหม่นะคะ โครงการนี้เนี่ยพื้นที่ด้านหน้าโครงการนะคะ อยู่ตรงแยกเนินสำลีติดกับออริจินนะคะ ถนนในโครงการกว้าง 12 เมตร ใหญ่มากค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่ 1 นะคะ เราจะทาสีใหม่นะคะ เปลี่ยนโซนสี นี่ก็เป็นห้องนอนที่ 2 ห้องนอนใหญ่ทั้ง 3 ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ นี่เป็นสภาพเดิมนะคะ เดี๋ยวรีโนเวทใหม่ แล้วก็มีตัวระเบียงเดินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านล่างนะคะ บันไดไม่ชันนะคะ เป็น บันไดไม้ค่ะ เป็นพื้นที่ บันไดเปิดโล่งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นห้องโถงมีครัวด้านหลัง มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟระบบประปาเดี๋ยวเราดำเนินการให้ใหม่นะคะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังเลยค่ะ นี่เป็นพื้นที่โรงจอดรถด้านหน้าบ้านนะคะ กว้างขวางหลังคาเติมเต็มเดี๋ยวพื้นที่ด้านหน้าเดี๋ยวเราปรับปรุงให้ใหม่ค่ะ ทำให้ใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ เนี่ยค่ะห้องโถงกว้างใหญ่มากแล้วก็ทำเลดีพิกัด ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวปรับปรุงให้ใหม่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา พิกัดนะคะ หมู่บ้าน PMY ตรงแยกเนินสำลีนะคะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งทำงานค่ะ แพชชั่นแหลมทองระยองนะคะ เดินทางแค่ 3 กิโลค่ะ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนิคมอุตสาหกรรม IL นิคมอุตสาหกรรมเอเชีย นิคมอุตสาหกรรมผาแดงนะคะ เดินทางแค่ 4-5 กิโลเท่านั้นค่ะ ตลาดมาบตาพุดตลาด ในตัวเมืองนะคะ เดินทางไม่กี่กิโลเท่านั้นค่ะ ที่นี่ใจกลางเมืองระยองเลยนะคะ สามารถที่จะเดินทางไปในย่านที่สะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนนะคะ ใกล้ไปหมดค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ